กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และจะสัญญาว่าสุดารัตน์จะ ทำภารกิจสุดท้ายของชีวิต ตั้งปณิธานในฐานะลูก อีสาน ว่าการสร้างพรรคไทยสร้างไทยนั้น เพื่อที่จะทำให้พี่น้องหายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้จะทำให้สำเร็จค่ะ จะขออาสาแบกความทุกข์ของพี่น้อง และจะแก้ไขความทุกข์ของพี่น้องให้ได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ให้บอ หิวเข่าด้วยเด้อ แล้ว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 มีตำบักฮุงบอ ค่ะค่ะก็บอกว่าเราจะ มาสร้าง ความสุขสร้างเงินในกระเป๋า สร้าง อนาคตให้ลูกหลานของเราพรรคไทยสร้างไทยพรรคสอเสือ เราจะ หนึ่งนะคะเลือกพรรคสอให้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยดอกไม้งามงามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์งานค่ะขอบคุณค่ะ ได้สร้าง สุขภาพดีแล้วแม่นบ่ค่ะเจ๊นางค่ะได้มั่นได้ ทำให้พี่น้องหายเจ็บแล้วคราวนี้จะขออนุญาตทำให้หายทั้งเจ็บหายทั้งจนได้บ่ค่ะ และนอกจากนั้นเราก็พรรคสอเสือให้อะไรอีกพรรคไทยสร้างไทยให้บำนาญประชาชน สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาทนี่ไม่ใช่มาแข่งกันแจกเงินประชาชนเอาพรรคไหนคะเที่ยวนี้
เฮ็บเฮ็บเฮ็บ แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดน้ำฝน
หน้าเวทีว่างอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
สานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิอุทกังน้ำมันนี่เป็นน้ำมนต์ทิพย์ที่พระพุทธเจ้าร้อยแปดพระองค์
สาธุ
ค่ะที่อำเภอกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อแล้วก็เป็นนายกค่ะเนาะ คุณพี่สุดารัตน์เนาะค่ะพ่อข่าวเนาะคุณพี่สุดารัตน์ทำงานการเมืองมา ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ถามมาหลายหลายหลายหม่องหลายที่ก็บอกว่าหนี้ขึ้นหนี้
ครับนี่เพิ่ม
ท่วม หนี้ท่วม
เพราะว่าข้าวข้าวไม่เป็นราคา
อ่านี่ครัวเรือนเพิ่ม ข้าวไม่เป็นราคาโอ้ยก็แพงมาก
ปุ๋ยแพง
ไม่ลดเลยจนอยู่อย่างนี้แหละไม่มีทางเลยฮะ
เนี่ยค่ะกำนันเนี่ยปลูกมันอันดับหนึ่ง
กำนันตอบแม่กัน
เหรอ เป็นไงไหวไหมกำนัน มันไม่ไหวหรอ
<laughs>